大家好，今天田兴龙来了。今天老师来教汉语有什么？跟老师来学习呀。สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราสื่อก็กลับมาพบกับวิชาภาษาจีนระดับชั้นป ห้า แล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนหน้าที่ สิบ นะครับอ่าทีนี้ ที่ผ่านมานะครับหน้าที่ สิบเอ็ด นักเรียนก็สามารถอ่านพินอินกันได้แล้ว แล้วก็รู้คำแปลใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มีคำแปลหน้าที่ เจ็ด นะครับอ่านักเรียนก็อ่านออกกันแล้วทีนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้ค้างกันไว้นะครับ ก็คือการอ่านบทความยาวภาษาจีนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนเตรียมก็คือ หนังสือก็หรือว่าสมุดต่างหากไว้เล่มหนึ่งนะครับอ่าไว้จดคำศัพท์ทีละคำทีละคำนะครับ เพื่อวันนี้เราจะได้ฝึกการแปลภาษาจีนโดยอ่าฝึกการแปลภาษาจีนกันนะครับอ่ายังไงเรามาต้องทำยังไงมั่งเราก็มาดูกันนะครับอ่าแรกเริ่มนะครับคุณครูขออธิบายหน่อยว่าให้นักเรียนเตรียมกระดาษหรือว่ากระดาษอาจจะไม่เหมาะนะครับ ควรจะเป็นสมุดหนึ่งเล่มนะครับอ่ายังไงนักเรียนก็ลองมานักเรียนหากันมาก่อนนะครับ แล้วก็มาเริ่มพร้อมกันในคลิปนี้นะครับทำไมคุณครูถึงให้เตรียมสมุดมาหนึ่งเล่มใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าเวลาเราแปลเนี่ยบางคำนะครับคำศัพท์บางคำเนี่ยในที่เนี้ยในหน้าอ่าในบทเรียนเนี่ยเขาจะให้มาไม่ครบ ถ้าเรามาอ่านในภาษาจีนบทยาวๆเนี่ยนะครับครูก็จะมาบอกแต่ละคำให้ว่าอ่าในในในหนังสือไม่ได้บอกอ่าแต่คุณครูจะบอกไว้ให้ว่ามันแปลว่าอะไร นักเรียนก็จดไว้ตั้งหาก แล้วเราค่อยๆเอาทีละคำทีละคำมาเรียงกัน เราก็จะได้บอก ประโยคความหมายทั้งหมดเลยนะครับอ่าเราก็จะได้สามารถแปลได้ วิธีการแปลนักเรียนอาจจะอาจจะ จดไว้ต่างหาก แล้วเวลามาแปลเป็นประโยคเนี่ยนักเรียนก็เขียนเป็นประโยคไปเลยก็ได้ เอาดินสอจดก็ได้ครับ เพราะว่าถ้าใช้ปากกาเนี่ยมันก็อาจจะเลอะใช่ไหมครับ หรือว่าบางคนนะครับรุ่นก่อนๆก็เขียนคำอ่านเป็นภาษาแดงปากกาแดงเขียน แล้วก็คำแปลเขียนด้วยปากกาน้ำเงินก็ได้นะครับนักเรียนอาจจะได้ไม่งง แต่ถ้าพื้นที่มันไม่พอเนี่ยนักเรียนก็จะงง แต่ว่าการที่เราเขียนคำศัพท์แต่ละคำไว้เลยเนี่ย เราก็จะได้มีเวลามานั่งอ่านทีหลังอ่าว่าอ๋อการที่มันเป็นประโยคเหล่านี้ได้ เพราะมันเกิดมาจากอะไรอ่าใช่ไหมครับเราเพราะว่าเราจดไว้ต่างหากแล้วทีนี้เราก็จดมาเป็นประโยคเนี่ยประโยคยาวๆเนี่ยอ๋อเราก็รู้ไงว่าประโยคนี้มันแปลว่าอะไร อันนี้เราสามารถทำให้เรารู้เข้าใจได้ แต่ การที่เราจดทีละคำเนี่ยมันก็จะช่วยให้เรื่องคำศัพท์นะครับเพราะโตไปในระดับมัธยมหรือป หก เนี่ยคำศัพท์เหล่านี้มันจะมีผลในอนาคตนะครับ การที่เรารู้คำศัพท์เยอะมันก็ยิ่งทำให้เราแต่งประโยคได้เยอะอ่าเพราะมันคือการเอาคำศัพท์หลายๆคำมารวมกัน มันเรียบเรียงให้เป็นเกิดประโยคนั่นเองอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานักเรียนก็หาสมุดมาเล่มหนึ่งนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นจากหัวข้อดีกว่า อ่านพร้อมกันครับ นี่นักเรียนสามารถอ่านได้จากประโยคนี่นะครับ พินอินนะครับอ่ะเรามาดูดีกว่า เสี่ยวสง เสี่ยวสง เสี่ยวสงอ่าเราซื้อก็จะแยกไว้ต่างหากจดเลย เสี่ยวสงอ่าอ่านักเรียนดูเนาะเราซื้อจะเขียนแบบไวๆนะครับคลิปจะได้ไม่ยาว อ่าเราซื้อก็เขียนพินอินไว้ด้วยเสี่ยวเสี่ยวเสี่ยวสังเอินเสี่ยว ซือองทรงหยางผิง สงอ่ะเสี่ยวสงเสี่ยวสงแปลว่าหมีครับอ่าทีนี้ความจริงแล้วมันบอกด้วยนะครับว่าเสี่ยวแปลว่าเล็กดังนั้นหมีเสี่ยวสงตัวเดียวแปลว่าหมีเมื่อเอาเสี่ยวมารวมด้วยจะเรียกว่าหมีตัวเล็กๆก็ได้อ่าหรืออีกความหมายหนึ่งก็หมายถึงลูกหมีนั่นเองเพราะลูกหมีก็ตัวเล็กใช่ไหมอ่าเสี่ยวสงแปลว่าหมี ต่อไปนะครับ ฉือเต้า ฉือเต้าอ่ะฉือเต้าอ่ะแล้วก็เขียนแยกต่างหากในสมุดอ่ะฉือ เต้าเนี่ยนักเรียนก็จะได้ฝึกการเขียนภาษาจีนไปในตัวด้วยเขียนสวยไม่สวยไม่เป็นไรครับนักเรียนได้ฝึกแล้ว อ่านักเรียนก็ฝึกไปอ่ะ อ่ะนักเรียนก็ดูนะ โทษโทษครับเขียนพินอินผิดอ่ะฉือเต้านะครับฉือเต้าแปลว่าสายอ่า เลอนะครับตัวท้ายเลอใช่ไหม เลอแปลว่าแล้ว อ่าอ่าเราซื้อไม่ได้เขียนพินอินนะ อ่าเลอเลออ่าโทษนะโทษนะซื้อลืมเขียนอ่ะเลอแปลว่าแล้วรวมกันเสี่ยวสงฉือเต้าเลออ่าแรกๆนะเอานะนะก็จะเป็นตามนี้เลยเสี่ยวสงฉือเต้าเลอดังนั้นเรารู้แล้วเสี่ยวสงแปลว่าลูกหมี ฉือเต้าแปลว่าสายเลอแปลว่าแล้วอ้าวลูกหมีสายแล้วอ่าถูกไหมแปลตรงตัวลูกหมีเนี่ยทำไมสายแล้วแล้วลูกหมีเนี่ยทำอะไรสายล่ะนักเรียนก็ดูจากภาพประกอบเห็นไหมลูกหมีทำไมเอ่ย นี่ไงมีสะพายกระเป๋ามีกางกงกางเกงอะไรอย่างงี้แสดงว่า ลูกหมีตัวนี้ไปไหนไปไหนสายไปโรงเรียนสายนั่นเองแต่หัวข้อชื่อเรื่องอ่านว่า เสี่ยวสงฉือเต้าเลอลูกหมีสายแล้วอ่ะนักเรียนอาจจะเขียนว่าเอานินเอาดินสอเขียนนะครับลูกหมีสายแล้วก็ได้แต่การที่เขียนแบบนี้เห็นไหมนักเรียนก็จะรู้ว่าอ๋อแต่ละคำแปลว่าอะไรนั่นเองแล้วเราซื้อก็จะจดไว้ให้ด้วยคำที่เราไม่รู้อ่ะเรามาดูเนาะ เริ่มทีละอันดีกว่า อ่านพร้อมกันครับเจ้าสั่ง เจ้าสั่ง เจ้าสั่งอ่านักเรียนก็เขียนแยกต่างหาก เจ้า สั่งอ่าใช่ไหม อ่า เจ้าสั่งอ่านักเรียนดูเราซื้อไปเรื่อยๆนะครับอ่าเจ้าสั่งแปลว่า ตอน เช้านั่นเองอ่าเจ้าสั่งอ่านักเรียนก็เขียนไปเลยตอนเช้าอ่า เสี่ยวสงฉี่ฉวง อีขั้นเปี้ยว เปี่ยว ขั้นเปี่ยวอ่ะ อีขั้นเปี่ยว ค่อยๆแปล เสี่ยวสง ฉี่ฉวง อีขั้นเปี่ยว เสี่ยวสง ฉี่ฉวง อีขั้นเปี่ยว อ่ะแปลทีละตัว เสี่ยวสงแปลว่าอะไร เพิ่งบอกไป เสี่ยวสงแปลว่าลูกหมี ฉี่ฉวง เอ๊ะฉี่ฉวงแปลว่าอะไรเนี่ย ก็ไปดูหน้าที่สิบเอ็ด ดูสิ ฉี่ฉวงแปลว่าอะไร อันนี้ไง ฉี่ฉวงแปลว่า ตื่นนอน อ่า ดังนั้นเราแปลเอาหยุดแค่นี้ เสี่ยวสง ฉี่ฉวง ก็คือ ลูกหมี ทำไมเอ่ย ตื่นนอน อ่า อีขั้นเปี่ยว อีขั้นเปี่ยว อ่า เราซื้อขออนุญาตนะ อ่า ไม่มี อ่า โอเค ในนี้ก็เหลือแต่ อีขั้นเปี่ยว และอีขั้นเปี่ยวแปลว่าอะไร อ่ะ แยกออกมา อีเนี่ย เราซื้อแปลให้ แปลว่าหนึ่งอ่า ขั้น ใช่ไหมอ่ะ ซื้อก็แยกต่างหาก ขั้น เอ๊ะ ไม่รู้อ่ะ หนูไม่รู้นะ เราซื้อต้องบอกหนู อ่า ซื้อจะบอกให้ว่า ขั้น แปลว่า ดู แล้วนี้ เปี่ยว อ่า ซื้อก็จดไว้ให้นะ เนี่ยทำแบบเนี้ย เดี๋ยวการบ้านนักเรียนก็ทำลักษณะแบบนี้เนาะ แต่เราซื้อจะทิ้งกระดาษไว้ให้ เปี่ยวเนี่ยนะ แปลว่า โทษโทษ เปี่ยวแปลว่า นาฬิกา อ่า อีขั้นเปี่ยวแปลว่าหนึ่งดูนาฬิกาเหรอ ดู อ่า เรามาดูรูปประโยค เจ้าสั่ง เรารู้อยู่แล้วว่าตอนเช้า เสี่ยวสง ฉี่ฉวง อีขั้นเปี่ยว ลูกหมีตื่นนอน อีขั้นเปี่ยว หนึ่ง ดูนาฬิกา ก็คือ แปลเป็นประโยคภาษาไทยให้ฟังแล้วเข้าใจง่ายก็คือ ลูกหมีตื่นนอนแล้วก็มองดูที่นาฬิกานั่นเอง อ่า กี่ครั้ง หนึ่งครั้ง ถูกไหม อ่า เพราะมีคำว่า อี ที่แปลว่า หนึ่ง อ่า พยายามจะบอกนั่นเองว่า เมื่อลูกหมีเนี่ย ตอนเช้าเวลาลูกหมีตื่นนอนเนี่ย ลูกหมีก็ดูนาฬิกา หนึ่งรอบ อ่า ประมาณนี้นะ แปลไปเลย อ่า นักเรียนจดไปเลยได้นะ ลูกหมีตื่นนอนดูนาฬิกาหนึ่งรอบ เพราะว่าเราแคทคัดแยกออกมาแล้วนั่นเอง อ่า เห็นไหม ต่อไป ปาเตี่ยนปั้นเลอ ปาเตี่ยนปั้นเลอ อ่า ปาเตี่ยนนักเรียนคุ้นๆไหมเรียนมาเมื่อตอนป สี่ อ่า ปาเตี่ยน อ่า ปาแปลว่าอะไรครับนักเรียน ปาแปลว่าแปดนั่นเอง เตียน อ่า เตออีอันเตียนสั่งเซินเตียนเตียนแปลว่าโมงอ่าปาเตียนก็กี่โมงแปดโมงยังไม่พอมีคำว่าอะไรด้วย ปั้น ปั้นเคยเรียนไปแล้วนักเรียนคุ้นๆไหมตอนป .สี่ เรียนไปแล้วอ่าปั้นแปลว่า ครึ่งอ่าปาเตียนปั้นเลออ่าเหลือคำว่าอะไรเลออ่าเราซื้อจดไว้ให้นะ เลอแปลว่า แล้วนั่นเองปาเตียนปั้นเลอก็คือแปดโมงครึ่งแล้วถูกไหมก็แปลเทียตัวไงปาแปลว่าแปดเตียนแปลว่าโมงปั้นแปลว่าครึ่งปาเตียนปั้นก็แปดโมงครึ่งแล้วเลอแปลว่าแล้วอ่าก็รวมเป็นปาเตียนปั้นเลอแปดโมงครึ่งแล้วอ่าใช่ไหมอ่า ต่อไป ดูเนาะอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเจ้าสร้างตอนเช้าเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว ลูกหมีตื่นนอนมองดูนาฬิกาปาเตี่ยนปั้นเลอปาเตี่ยนปั้นเลอแปดโมงครึ่งแล้ว ทาจี่หมางทาจี่หมาง ทาจี่หมาง ทาแปลว่า เขา อ่าโทษโทษโทษเขียนพินอินซื้อชอบลืมเขียนพินอินทาแปลว่าเขาอ่า จี่หมางจี่หมางอ่าแล้วก็เขียนแยกนะ จี่ หมาง อ่าเขียนพินอินไปด้วยเราเราจะได้รู้ อ่าอาจจะช้าหน่อยนะคลิปนี้จี่หมางแปลว่ายุ่งอ่า กำลังยุ่งยุ่งเลย ชวนสร้าง เฉิงอ่ะเอาแค่นี้ก่อนชวนสร้าง ชวนสร้างแปลว่า อ่ะสื่อต้องเขียนพินอินด้วยมันก็จะช้าหน่อยเนาะนักเรียนจะได้เข้าใจ ชวนสร้าง แปลว่าสวม ใส่อ่าชวนสร้างแปลว่าสวมใส่ เฉิงซัน เฉิงเซเฉิงซันอ่าเฉิงซันแปลว่า เฉิงซันแปลว่าเสื้อเชิ้ตอ่า อ่าซื้อ อ่านักเรียน ก็ต้องต้องต้องเนาะอ่าโอเคโอเคไม่เป็นไร เฉิงซันแปลว่า เสื้อ เชิ้ต อ่ะเราซื้อลายมือไม่สวยเนาะเขียนมือเดียว เฉิงซันเหอ อ่ะมีคำว่าเหอด้วย เหอแปลว่า และอ่า ดังนั้นเราแปลแค่นี้ก่อน ทาจีหมาง ทาแปลว่า เขา จีหมางแปลว่า ยุ่ง ฉวนซั่งแปลว่า สวมใส่ เฉิงซันหมายถึงเสื้อเชิ้ต แค่นี้นักเรียนแปลได้ไหมครับ ทาจีหมางฉวนซัง เฉิง ซัน อ่า เขาทำไมเอ่ยกำลังยุ่ง เพราะ สวมเสื้อเชิ้ตอ่า ถูกไหม เขากำลังยุ่ง เพราะกำลังอ่าเขากำลังยุ่งในการสวมเสื้อเชิ้ต เหอ ต่วนคู่ เหอต่วนคู่ เมื่อกี้แปลเหอมาแล้ว เหอแปลว่า และทีนี้เหลือคำว่าอะไรเอ่ย ต่วนคู่ อ่า ต่วนคู่หมายถึง อ่าซื้อเขียน อาจจะไม่สวยเลยนะ ต่วนคู่ เพราะถือเล็บอ่าลิงหน่อยเร่งหน่อยเนาะ ต่วนคู่แปลว่า กางเกง ขาสั้นนั่นเอง แสดงว่า ทาจีหมางฉวนซัน ฉวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ เขากำลังยุ่งในการสวมใส่เสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น อ่า ถูกไหมแปลค่อยๆแปลนะ ทาจีหมาง ฉวนซัง เฉิงสั้น เหอต้วนขู่ เขากำลังยุ่งในการสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น แปลใหม่นะ เขากำลังยุ่งในการสวมใส่เสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น สามคำสุดท้าย ชี่เสียเซี่ยว ชี่เสียเซี่ยว อ่า ชี่เสียเซี่ยวแปลว่าอะไร ชี่ตัวเดียวแปลว่า ชี่แปลว่าไป เสียเซี่ยวเราเรียนมาแล้วเมื่อตอนป สี่ นักเรียนจำได้ไหม อ่า น้องๆป สี่ กำลังเรียนอยู่เลย แสดงว่านักเรียนก็เรียนไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว เสียเซี่ยว อ่า ตอนป สาม ด้วยซ้ำ เสียเซี่ยวแปลว่า โรงเรียน อ่า เห็นไหมอ่ะ ชี่เสียเซี่ยวก็คือไปโรงเรียน ค่อยๆแปลนะ ทาจีหมาง ฉวนซัง ฉวนซั่ง เฉิงซัน เหอต้วนขู่ ชี่เสียเซี่ยว เขากำลังยุ่งในการสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น เพื่อที่จะไปไหน ไปโรงเรียน อีกครั้งอีกรอบนะ เขากำลังยุ่งในการสวมใส่เสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น เพื่อไปโรงเรียน อ่า แปลทันนะ อ่ะ ไปต่อไป สงมามาเจี้ยว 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 สงมามาเจี้ยวอ่ะในคำนี้ในประโยคนี้มีคำไหนมั่งที่นักเรียนไม่รู้จัก สงแปลว่า แม่ มามาแปลว่า ไอ้โทษโทษสงแปลว่าหมีอ่ะเมื่อกี้ไงเสี่ยวสงฉือเต้าเลอดังนั้นสงตัวเดียวแปลว่าหมีมามาแปลว่าอะไรคุณแม่ดังนั้นส่งมามาก็อะไรเอ่ย แม่หมีนี่ไง อ่าเหลือคำเดียวคือคำว่าเจียวอ่าคือจดไว้ให้ เจียวแปลว่า อ่าซื้อจดไว้ให้นะเจียวแปลว่าเรียกอ่าก็คือส่งมามาเจียวแม่หมีเรียกเรียกใครล่ะเรามาดูบรรทัดต่อไป เสี่ยวสงอ้าวเสี่ยวสงก็คือใครลูกหมีอ่านี้ประโยคนี้ผ่านเนาะ ชื่อเจ้าฟั่น ชื่อเจ้าฟั่นอ่ามาดู ชื่อก็มาคำว่าชื่อฟั่นไงนักเรียนเคยเรียนมาแล้วชื่อฟั่นก็คือการ กินข้าวดังนั้นชื่อตัวเดียวก็แปลว่ากินต่อไปอะไรเนี่ย พินอินอ่านว่าเจ้าฟั่นอ่า เจ้าฟั่นก็หมายถึง อะไรเอ่ยลองเดาดูซิ เจ้าฟั่นก็หมายถึง อาหารเช้าอ๋อ แปลได้อย่างนักเรียนสงมามาเจี้ยวก็คือแม่หมีเรียกเรียกใคร เสี่ยวสงก็คือลูกหมีให้ชื่อเจ้าฟั่นก็คือ กินข้าวตอนเช้า เรียกง่ายๆว่าแม่หมีเรียกลูกหมีให้กินข้าวตอนเช้านั่นเองอ่าโอเคนะอ่าแม่หมีเรียกให้ลูกหมีกินข้าวตอนเช้าอ่ามาต้นต้น เสี่ยวสงฉือเต้าเลอก็คือลูกหมีสายแล้ว เจ้าสร้างตอนเช้าเสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยวแปลเป็นไทยก็คือลูกหมีตื่นนอนแล้วก็มองดูนาฬิกา ปาเตี่ยนปั้นเลอปาเตี่ยนปั้นเลอแปดโมงเช้าแล้ว ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยวเราซื้อไปยาวเลยนะทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซันเหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยวลูกหมีกำลังยุ่งในการสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นเพื่อจะไปโรงเรียน ลูกหมีกำลังยุ่งในการสวมเสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้นเพื่อไปโรงเรียน สงมามาเจี้ยวสงมามาเจี้ยว แม่หมีเรียก เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เรียกลูกหมีให้ไปกินข้าวเช้า ต่อไป เสี่ยวสงซัว เสี่ยวสงซัวอ่าในนี้มีคำไหนบ้างที่นักเรียนไม่รู้จัก ก็คือคำว่า สัวนั่นเอง ซัวเนี่ยแปลว่า ซัวแปลว่าอะไรครับ ซัวแปลว่า พูดอ่าดังนั้นประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ย เสี่ยวสงซัวอ่านักเรียนดูตรงไหนไหมมีเครื่องหมายด้วย ก็คือลูกหมีพูด พูดกับใคร พูดกับแม่นั่นเอง พูดว่า มามาอ่ามามาไม่ต้องแปลแล้วเนอะมามาแปลว่า แม่ วอฉือเต้าเลออ้าว ตรงกับประโยคไหม ตรงกับหัวข้อเรื่องเลย วอฉือเต้าเลอ ในนี้นักเรียนไม่รู้จักคำไหนมั่ง วอรู้จักไหมวอก็แปลว่า วอแปลว่าอะไร โอ้โห เรียนมาตั้งแต่ป หนึ่งแล้ว วอหมายถึง วอหมายถึง ฉันไง วอไอ้นี่ใช่ไหมฉันรักเธอ วอแปลว่า ฉัน ฉือเต้าเรียนไปแล้ว โอ้โห ฉือเต้าคำแรกเลย ฉือเต้าแปลว่าอะไร ฉือเต้าแปลว่า สายนั่นเอง เลอแปลว่าอะไร อ่า งั้นเราซื้อให้ เลอแปลว่า เมื่อกี้ก็เรียนไปแล้วตอนปลาเตี่ยนปั้นเลย อ่า เห็นไหมเลอแปลว่า แล้ว ดังนั้นรวมกันเป็น วอฉือเต้าเลอ ผมอะหรือฉันเนี่ยเรียกว่าผมก็ได้เพราะคุยกับแม่ ผมสายแล้วก็คือมามาคุณแม่ครับวอฉือเต้าเลอ ผมสายแล้ว อ่ะ ต่อไป ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ ดูที่พินอินเนาะ ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ อ้าว ในประโยคนี้มีคำไหนมั่งที่เราไม่เคยเรียน อ่า เราไม่รู้ ก็มีตัวหน้าสุดไงคำว่า ปุนั่นเอง อ่า ถูกไหม ปุแปลว่าอะไร ปุแปลว่า ไม่ อ่า แล้วชื่อเจ้าฟั่นล่ะ นี่ไงนักเรียนดูด้านบนนะ แสดงว่า โอ้ยเขียนเหมือนกันเลย แสดงว่าเราเรียนไปแล้ว เราก็ไปดูสิ ชื่อเจ้าฟั่นแปลว่าอะไร นี่ไง ชื่อแปลว่า กิน เจ้าฟั่นแปลว่าอะไร อาหารเช้านั่นเอง แล้วเลอก็เพิ่งจะเรียนไปเมื่อกี้ เลอแปลว่า แล้ว รวมกันเป็นอะไรดี ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ นักเรียนลองแปลเองดูสิ ปุแปลว่า ไม่ อ่า ชื่อเจ้าฟั่นเลอ แปลว่าอะไรดีครับ ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ ไม่กินอาหารเช้าแล้วครับ อ่า เพราะอะไร เพราะตัวเองตื่นสายไง ถูกไหม มามา คุณแม่ วอฉือเต้าเลอ ผมสายแล้ว ปุชื่อเจ้าฟั่นเลอ ไม่กินอาหารเช้าแล้วครับ อ่า เห็นไหม อ่ะ ตั้งแต่ต้น ทวนใหม่นะ เสี่ยวสงฉือเต้าเลอ ลูกหมีเนี่ยสายแล้ว เจ้าซั่งตอนเช้า เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว เสี่ยวสงฉี่ฉวงอีขั้นเปี่ยว ลูกหมีตื่นนอนแล้วมองดูนาฬิกา ปาเตี่ยนปั้นเลอ ปาเตี่ยนปั้นเลอ แปดโมงครึ่งแล้ว ทาจีหมางชวนซั่งเฉิงซัน เหอต้วนขู่ชี่เสียเซี่ยว ทาจีหมางฉวนซังฉวนซั่งเฉิงซัน เหอต้วนขู่ ลูกหมีเขาเนี่ยกำลังยุ่งในการใส่เสื้อเชิ้ตและกางเกงขาสั้น ชี่เสียเซี่ยวก็คือไปโรงเรียน โสงมามาเจี้ยว โสงมามาเจี้ยวก็คือ ลูกแม่หมีก็เรียก เรียกใคร เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เสี่ยวสงชื่อเจ้าฟั่น เรียกลูกหมีให้กินข้าว เสี่ยวสงซัว เสี่ยวสงซัว ลูกหมีก็พูดว่า มามา คุณแม่ วอฉือเต้าเลอ วอฉือเต้าเลอ ผมสายแล้ว ปุ๊ชื่อเจ้าฟั่นเลอ ปุ๊ชื่อเจ้าฟั่นเลอ ไม่กินอาหารเช้าแล้วครับ อ่า เห็นไหมนักเรียน ง่ายไหม ง่ายนะ อ่า ต่อไปเนื้อเรื่องยังเนื้อเรื่องยังไม่จบ นักเรียนมาดูหน้าที่สิบเอ็ด อ่า อ่า เห็นไหมนักเรียนก็ยังจะมีอยู่ นี่เห็นไหมเต็มเลย อันดับแรก นักเรียนฟังคุณครูนะ อันดับแรก อันเนี้ยคุณครูจะให้นักเรียนลองแปลกันเอง อ่า ให้นักเรียนลองแปลกันเอง แต่เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำศัพท์ที่ในหนังสือเล่มนี้ในบทที่หนึ่งเนี่ยไม่มี เหมือนเมื่อกี้แหละ โอเคเนาะ ถ้าไม่มีเราซื้อจะเขียนไว้ให้ ซึ่งถ้ามันไม่อยู่หน้าสิบเอ็ดก็ต้องอยู่หน้าที่ สิบสอง นักเรียนดู อ่า เห็นไหมยังยังพอมีอยู่นะ นี่ด้านบนเห็นไหม อ่า โอเคนะ อ่ะ นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวเราซื้อจะจดคำศัพท์เหล่านี้ไว้ให้ คำไหนที่ไม่มีในนี้ ในหนังสือเราซื้อจะจดไว้ให้ แล้วก็ให้นักเรียนน่ะลองแปลเป็นประโยคเอง อ่า อันดับแรกทำไง อันดับแรกเลย นักเรียนดูที่มันอยู่ตรงไหนให้นักเรียนพอแค่นั้น จากนี่ถึงนี่ใช่ไหม จากประโยคต่อไปล่ะ ก็ดูจากนี่ถึงไหนเนี่ย อ๋อ ถึงนี่ เห็นไหม นักเรียนก็ค่อยๆแปลดู ฝึก มันต้องฝึกนะครับ นักเรียน ฝึกประโยคยาวๆ บทเรียนยาวๆเนี่ย แล้วนักเรียนจะได้ ได้ทั้งการแปล แล้วก็ได้ทั้งคำศัพท์ต่างๆ อ่า พอนักเรียนได้คำศัพท์ต่างๆ นักเรียนก็สามารถเอาไปแปลเป็นประโยคได้ โดยแรกเริ่มไม่ต้องทำอะไรมาก ดูที่ดูที่สัญลักษณ์ว่าจากไหนถึงไหน อ่า เอาแค่นี้พอ นักเรียนดู อันดับแรกนักเรียนดูสัญลักษณ์เสร็จ นักเรียนดูที่พินอิน อ่า นักเรียนอ่านให้ได้ก่อน นักเรียนอ่านให้ได้ก่อนนะ อันดับแรกนักเรียนอ่านพินอินให้ได้ว่าประโยคนี้มีคำไหนคุ้นๆมั่ง อ่า เนี่ย เอ๊ะ มันมีคำไหนคุ้นๆมั่ง แล้วนักเรียนก็ลองไปดูคำศัพท์ที่เราเคยเรียนไปแล้ว ที่เราเคยแปลมาแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะเข้าใจ คอมเมนต์ มันจะมี common sense หรือความรู้สึกว่า เอ้ย คำนี้ฉันเคยเรียนแล้ว แล้วฉันก็เคยรู้แล้วว่ามันแปลว่าอะไร เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆ โอ้โห คุณครูหนูจนปัญญาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะเขียนคำแบบนี้ไว้ให้ แล้วโพสต์ลงใต้คอมเมนต์ นักเรียนก็เข้าไปดูได้นะ อ่า แล้วนักเรียนก็ลอง หนึ่ง นักเรียนอ่านให้ได้ก่อน พอนักเรียนอ่านได้ บางคำเนี่ย แทบไม่ต้องดูของคุณของคุณครูเลย เพราะมันจะมีหลาย ๆคำเคยเรียนไปแล้วผ่านหูผ่านตามาแล้ว นักเรียนก็ลองแปลดูเอาดินสอเขียน โอเคเนาะอ่ะเอาแค่นี้แหละ แล้วนักเรียนก็ถ่ายรูปว่านักเรียนแปลถูกไหม ใช้ดินสอนะอ่ะเขียนให้มันชัดๆ เขียนชัดๆนะ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วมันไม่ติด แล้วก็ลงใต้คอมเมนต์คำไหนไม่ได้เดี๋ยวคุณครูจะเขียนใส่กระดาษลงใต้คอมเมนต์ไว้ให้ อ่ะไงก็ฝากไว้นะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะทิ้งคำศัพท์ที่คิดว่าคุณนักเรียนนะในหนังสือไม่มีและนักเรียนไม่น่าจะรู้ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งไว้ให้ยังไง นักเรียนก็ลองดูนะ ไม่ยากเกินความสามารถ ผิดไม่เป็นไรเลยทำเหมือนที่เราเรียนมาเมื่อกี้อ่ะคลิปมันจะได้ไม่นาน โอเคนะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งกระดาษคำอ่าคำศัพท์ไว้ให้ ก็ให้นักเรียนเขียนคำเขียนคำแปลมา วันนี้เอาแค่นี้หนึ่งนักเรียนอ่านให้ได้ก่อน แล้วก็หาคำศัพท์ที่มันไม่รู้จริงๆ ค่อยไปดูที่กระดาษโอเคนะ แล้วนักเรียนก็เขียนเป็นประโยคมาว่ามันแปลว่าอะไรประโยคนี้อ่ะมันก็ทั้งฝึกการแปลแล้วก็ฝึกคำศัพท์ด้วยอ่ะฝึกการอ่านไปในตัวมันได้ทุกโหมดเลยอันเนี้ยอ่าการบ้านชิ้นเนี้ยเนี่ยแค่เฉพาะช่วงนี้เท่านั้น แล้วก็ถ่ายรูปลงใต้คอมเมนต์มานะครับ เขียนชื่อนามสกุลด้วยว่าเป็นงานผลงานของใคร โอเคนะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้มีข้อสงสัยโพสต์ลงใต้คอมเมนต์เดี๋ยวคุณครูมาตอบนะครับไงก็ฝากไว้จ้ายเจียน。